ShopGenix เอ็ม ซี เอ็น ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้วยยอดขายรวมตั้งแต่เปิด เอ็ม ซี เอ็น หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากกว่า ห้า ล้านออเดอร์ ทะยานสู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เดินหน้าตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งในใจของชาวครีเอเตอร์ ยกทัพเหล่าครีเอเตอร์กว่า สองพัน ชีวิต พร้อมระดมแบรนด์ดังชั้นนำของเมืองไทย จัดงาน Creator Selection Thailand ครั้งที่ เจ็ด แท็กทีม top creator สังกัด ShopGenix เอ็ม ซี เอ็น มาร่วมแชร์เคล็ดลับสู่ยอดขายกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ณ บริเวณเมนฮอลล์ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้า ไอ ที สแควร์หลักสี่ ท่านใดที่สนใจอยากลองเริ่มทำธุรกิจกับ ShopGenix เอ็ม ซี เอ็น ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ สามารถเข้าไปได้ที่ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ก็งานวันนี้นะคะที่ ShopGenix จัดนะคะ ชื่องาน Creator Selection Day นะคะ เป็นงานที่เราจัดให้ Creator มาพบกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์พร้อมกันเลยนะ
ก็วันนี้นะครับก็คือมีคนร่วมงานนะครับเป็นครีเอเตอร์นะครับในสังกัด ShopGenix มากกว่า สองพัน คนเลยนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็มีบูธที่มาร่วมงานเนี่ยมากกว่า สิบห้า บูธนะครับวันนี้จะเป็นงาน pitching กันนะครับระหว่าง ระหว่างเจ้าของสินค้ากับครีเอเตอร์นั่นเองนะครับ อ่ะภายในงานนะครับจะไล่จากกิจกรรมแรกเลยนะครับเป็นกิจกรรมการ pitching ของแต่ละแบรนด์นะครับคือแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมาพูดบนเวทีนะครับพูดถึงว่าสินค้านะฮะของตัวเองมีคุณสมบัติยังไงมีความน่าสนใจยังไงนะฮะแล้วก็น่าใช้ยังไงรวมถึงคนฟังนะครับคนนั่งฟังเนี่ยจะเป็นครีเอเตอร์ที่มีช่องอยู่แล้วแล้วขายของอยู่แล้วเป็นแม่ค้าอยู่แล้วและไลฟ์สดอยู่แล้วด้วยนะฮะวันนี้นะฮะจะเห็นภาพการ pitching นะครับที่แบรนด์จะนำเสนอให้กับ ครีเอเตอร์ว่าครีเอเตอร์เขาจะเลือกแบรนด์ไหนไปขายในวันนี้นะครับ แล้วก็มีการนำเสนอค่าคอมพิเศษที่เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มความน่าสนใจให้แก่ครีเอเตอร์ ด้วยนะครับประมาณนั้น
อันนี้ก็คือจัดเป็นครั้งที่เจ็ดเลย
ครั้งที่เจ็ดแล้วครับ
ครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะ
ก็คือกระแสตอบรับก็คือยังดี
ดีเรื่อยๆเลยฮะ
ดีเรื่อยๆ
ก็คือก็คือ วันนี้นะฮะก็คือคราวที่แล้วเราจัดที่ตึกบางกอกโพสต์นะฮะคนประมาณพันคนซึ่งตึกนั้นน่าจะรับคนไม่พอนะฮะพอรอบนี้เรา survey แล้วน่าจะมีคนมากถึง สองพัน คนเราจะเปลี่ยนสถานที่มาเป็นที่ ไอ ที Square แห่งนี้ครับ
วันนี้นะคะเราฟาบิโอ ฟาบิโอมาร่วมงานของ ShopGenix เป็นครั้งที่สองแล้ว ซึ่งวันนี้คนเยอะกว่าครั้งแรกมากๆ และเราก็มาพร้อมกับค่าคอมมิชชั่นพิเศษที่มากกว่าเดิมหรือปกติที่ปักตะกร้าทั่วไปจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาปักผ่าน ShopGenix วันนี้นะคะ ได้ไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็พี่น้ำฝนนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆจากฟาบิโอนะคะ เป็นครีมผลิตและนำเข้าจาก ออสเตรเลียเลยค่ะ ใช้แล้วเป็นยังไงคะ
เป็นตัวแทนของ Fabio นะคะ เป็นผู้ใช้จริงค่ะวันนี้ก็เลยได้มาชวน creator ทุกคนนะคะ ช่วยกันปักตะกร้าค่ะ ชวนคนมาปักตะกร้าซื้อเยอะๆเพราะว่าโปรโมชั่นดีมาก และครีมเนี่ยนะคะก็มีประสิทธิภาพคือผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลชอบใจอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็บ้านเรานะคะมาเป็นตัวแทนในนามของ ดี เอช เอ of Well Life นะคะ เป็นวิตามินบำรุงสำหรับเด็กนะคะ ช่วยบำรุงสมองนะคะ เสริมสร้างสมาธิแล้วก็ช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็จริงๆเนี่ยเราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่เอ่อต้นๆเลย
สองปี
สอง ปีแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าก็คือขายดีอยู่แล้วนะคะ รับรองได้ว่าถ้านำไปขายเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ เพราะว่านำไปของเขาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยทานแล้วก็ได้เห็นผลจริงๆนะคะ ก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุน ดี เอช เอ นะคะ ของคุณภาพนะคะ
สำหรับนะคะในงานวันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะของแบรนด์ Oswell Life ที่เรานะคะมาเปิดช็อปนะคะสำหรับครีเอเตอร์ทั้งหลายอย่างที่บอกค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ทั่วไปว่าพิเศษแล้ว แต่ในงานนี้พิเศษสุดๆนะคะ คือเราให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ เหรอครับ
อ่า ซึ่งสินค้าเราอย่างที่บอกแหละเป็นสินค้าแนวแม่และเด็ก แล้วก็ของเราเนี่ยคุณภาพผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย อย่างที่บอกอะน้องทานทุกวัน
ใช่
นะคะ ทานได้ทุกวันเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ได้ซื้ออยู่แล้วแค่กระปุกเดียว ลูกค้าก็จะซื้อเป็นเซ็ตเพราะว่าต้องการบำรุงน้อง
ต่อเนื่อง
เหมือน feel คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้น้องเปิดเทอมแล้ว
ใช่ ใช่
หลายคนคิดว่าเอ๊ะอยากให้ลูกเรียนพิเศษอะไรนะ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าสิ่งสำคัญคือกลไก
อ
ใช่
ในการขับเคลื่อนทุกอย่างก็คือสมอง
า
ซึ่ง ดี เอส เอ ของเราก็คือเป็นตัวช่วยเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยบำรุงสมองระบบประสาทแล้วก็สายตานะคะ ดังนั้นนะคะ พิเศษสุดๆแล้วจริง
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะขอฝากงาน Creator Selection Day by SHOPGENIX ด้วยนะคะ งานวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าจะทำยอดขายระหว่างแบรนด์กับ Creator ให้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ใครที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Creator ในสังกัดหรือไม่ใช่ Creator ในสังกัดนะคะ จะได้รับประโยชน์จากงานนี้แน่นอนค่ะ